ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง สเปเชียลครับทางหน้าจอ Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะฮะกับผมฟีรัศนนท์สุวรรณที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงข่าวประเด็นร้อนๆนะฮะในวงการบันเทิงของเรานะครับวันนี้นั้นมีอะไรบ้างติดตามดีกว่าฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยครับ เป็นดราม่าร้อนแรงอีกหนึ่งเรื่องทิ้งทวนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสำหรับแจงปุณณสาภรรยาของแจ๊สชวนชื่นที่ถูกชายที่อ้างว่าเป็นพี่น้องนั้นออกมาแชร์พฤติกรรมดาราอักษรย่อจอกล่าวหาว่าทิ้งแม่บังเกิดเกล้าและทำให้ที่สุดแจงและก็แม่ฟ้านั้นซึ่งเป็นน้าแท้ๆที่เลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็กไม่ขอเงียบออกมาไลฟ์ชี้แจงทางโลกออนไลน์ทีละประเด็น
จะต้องมานั่งบอกว่าเออไม่มีแม่ไม่มีพ่อเพราะว่าสำหรับบูเนี่ยทุกคนถามว่าพูดมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เอาเรื่องสักทีเอาจริงๆนะจะไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดเลยอะ ทุกเรื่องที่เขาทำเนี่ยคนที่ช่วยคือแจงจังก็เลยงงว่าทุกวันนี้ที่เขานั่งด่าจังอยู่เนี่ยเป็นเพราะอะไรจังทำอะไรให้เขาเหรอข้อเดียวก็ได้แต่ว่าทุกวันนี้วันนี้คือไม่อยากหาเหตุผลอะไรแล้วต้องการเงินเท่าไหร่ใช้นี่คือใช้จนแบบจังไม่ไหวแล้วจังไม่ไหวแล้วจริงๆเจ้าหนี้โทรมาทุกวันเพราะคิดว่ายังไงจังต้องใช้แต่มันไม่ใช่หนี้ที่จังก่อทุกคนเข้าใจไหมเขาไม่เคยพูดในข้อเสียของเขาออกมาแต่พูดเลยว่าขอให้เรา ไม่มีอะไรต่อกันอีก
ด้านแม่ฟ้าครับก็เล่าเรื่องราวความจริงทั้งหมดครับว่าแม้ว่าแม่ฟ้านั้นจะไม่ใช่คุณแม่ที่เกิดแจงมาแต่ก็เป็นน้าแท้ๆที่เลี้ยงแจงมาตั้งแต่สองเดือนพร้อมกับหลานอีกสองคนหนึ่งในนั้นก็คือคนที่เข้ามาคอมเมนต์จนเป็นเรื่องราวนั่นเอง
เรื่องเนี้ยมันเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว แม่เลี้ยงเด็กอยู่สามคน หนึ่งในนั้นก็มีคนที่ไปคอมเมนต์ ก็คือแม่เลี้ยงพี่แจงมา แม่จริงๆของเขา เป็นพี่สาวแม่เอง แล้วเขาคลอดลูกออกมา ก็คือพี่แจง แล้วก็มาให้แม่เลี้ยง จากนั้นเป็นต้นมาแม่เก็บเรื่องนี้เป็นความลับมาตลอด เพราะคนที่เป็นแม่เขาจะไม่ทิ้งลูก และจะไม่เขาก็ต้องเลี้ยงดูลูก แต่นี่แม่ ไม่ใช่แม่ที่อุ้มท้อง แต่เลี้ยงมาตั้งแต่สองเดือน เซมกับหลานอีกสองคน นั่นก็คือคนที่เข้ามาคอมเมนต์ อันนั้นมีแต่ปัญหา สร้างแต่ปัญหา คุณไปลองคิดดูเอง คุณอยากได้เงินคุณก็อาละวาด คุณติดเงินคนอื่นเนี่ยทำให้พี่แจงเดือดร้อนจากไหน จากอะไร ดิฉันจะบอกให้ ติดการพนัน ไปติดหนี้ติดสินเจ็ดแปดแสนบาท พี่แจงเป็นคนใช้หนี้ทั้งหมด พี่แจงช่วยเหลือแค่นี้ไม่พอ เพราะว่าพี่แจงรวย จะเอามากกว่านี้ จะข่มเหงจะรังแกพี่แจงตลอดเวลา สอง จะทำให้ชื่อเสียงพี่แจ๊ดพังทลาย แบบนี้มันถูกไหมอะ
และในช่วงของคนดังออนเซวันนี้นะครับผมพาสรุปซะหน่อยนะฮะว่าในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้นนะครับมีภาพยนตร์เรื่องไหนกันบ้างครับที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google นั่นเองครับวันนี้เนี่ยจัดมาให้ ห้า อันดับด้วยกันครับบอกเลยครับว่าสนุกมากๆเลยทีเดียว เริ่มกันที่อันดับหนึ่งนะฮะตกเป็นของบาร์บี้นั่นเองครับผมหนังที่สร้างกระแสสุดปังรันไปในทุกวงการครับผมทั้งของเล่นเสื้อผ้าเครื่องสำอางสร้างรายได้มหาศาลอันดับสองครับผมนั่นก็คือ Oppenheimer กับภาพยนตร์แอคชั่นแนวประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองฮะที่เป็นนักฟิสิกส์ผู้พยายามจะสร้างระเบิดปรมาณูในช่วงของสภาวะสงครามนั่นเองครับมาต่อที่อันดับสามครับผมนั่นก็คือจาวานหนังแอคชั่นระทึกขวัญจากอินเดียที่นำแสดงโดยชารุขข่านซุปตาที่กลับมาทวงบัลลังก์ราชาบอลลีวูดอันดับที่สี่นะฮะตกเป็นของ Sound of Freedom ครับบอกเล่าเรื่องราวของทิมบอลดาร์ดอดีตเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่ลาออกจากงานในฐานะสายลับพิเศษที่มีการสืบสวนสอบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเพื่อช่วยเด็กๆจากแก๊งค้ามนุษย์และอันดับห้าฮะกับ John Wick Chapter สี่แรงกว่านรกสี่นั่นเองครับหลังจากที่ถูกสภาสูงตั้งค่าหัวตามล่าเขาต้องพยายามเอาตัวรอดทุกวิถีทางหนทางรอดเดียวจำเป็นต้องกลับมาเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่รอเขาอยู่ และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับมาพูดคุยกับพระเอกหนุ่มคนนี้ดีกว่าฮะนั่นก็คือหนุ่มเคนภูมิภูมินั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวแอบซุ่มครับผมปลูกสวนทุเรียนที่มากถึง สองร้อย ไร่ครับที่ภาคใต้เจ้าตัวบอกครับว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ครบวงจรเลยทีเดียวเป็นยังไงติดตามเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้มีที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ของปีหน้าก็จะเป็นสวนทุเรียน สองร้อย ไร่ครับที่หาดใหญ่ ใช่ครับ เราก็จะปีหน้าเราก็จะเริ่มเริ่มโปรโมทแล้ว แล้วเราก็จะพาทัวร์สวนทุเรียนเราไปเรื่อยๆ ให้ความรู้แล้วก็พาไปดูแปลงต่างๆของเรา แล้วก็เป้าหมายของเราคืออีก สอง ปีเราก็จะน่าจะมีเริ่มขายให้กับให้กับแฟนๆของเราแล้วครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามองนะฮะ คนไหนที่เป็นสายทุเรียนนะครับผม ปักหมุดไว้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ที่หาดใหญ่ภาคใต้ครับผม อ่ะ ก่อนจากไปวันนี้นะฮะ ขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผม แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ
ปีใหม่นี้นะคะ ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วแข็งแรงแข็งแรงดูแลตัวเองดีๆนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ขอให้มีความสุขมากๆ เจอในสิ่งดีๆ คนดีๆนะคะ Happy New Year ล่วงหน้าค่ะ